สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับครูกุ๊ก Channel นะคะ วันนี้ครูกุ๊กจะพาไปชมสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นธรรมชาติที่อย่างที่เห็นนะคะ อธิบายไม่ถูกค่ะ ต้องดูนะคะ ครูกุ๊กมีโอกาสได้ไปที่จังหวัดเลยนะคะ พอนึกถึงจังหวัดเลยแล้วหลายๆท่านหลายๆคนนะคะ คงนึกถึงเชียงคานเนาะ แต่มีอีกสถานที่หนึ่งค่ะที่น่าสนใจมาก ตามรอยมาเลยค่ะ มาที่วัดพระใหญ่ภูคกงิ้ว เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระพุทธนวมินทรมงคลลีลาทวินคราภิรักษ์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ภูคกงิ้ว บ้านท่าดีหมี ตำบลปากตม ประดิษฐานอยู่บนเนินเขาบริเวณปากลำน้ำ จรดกับแม่น้ำโขงนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพร หล่อด้วยไฟเบอร์นะคะ ผสมเรซิน เป็นพระพุทธรูปนะคะ ปางลีลาประทานพรสูงกว่า 19 เมตร อยู่บริเวณใกล้ๆกับสกายวอล์กนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม พร้อมกับได้มีโอกาสมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย และก็ได้ชมบรรยากาศธรรมชาติอย่างที่เห็นกันนะคะ สกายวอล์กพื้นกระจกแลนด์มาร์คแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มีโอกาสได้มาชมทะเลหมอกด้วย ในฤดูกาลหน้าฝนนะคะ หน้าฝนต้นหนาวนี่แหละค่ะ พร้อมวิวบรรยากาศสวยๆอย่างที่เห็นนะคะ ก่อนจะเข้าชมวิวนะคะ ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน ทัศนียภาพล้อมรอบสวยงามมากเหมาะกับเป็นที่เช็คอินถ่ายรูปสวยงามตามท้องเรื่องตามนี้ค่ะ ตอนขึ้นมานะคะก็มีค่าพาหนะนะคะ 20 บาท แล้วก็พอมาถึงหน้าวัดนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้บริการ ซื้อรองเท้านะคะ คู่ละ 30 บาทนะคะ ไว้สำหรับเดินพื้นกระจกสกายวอล์กแห่งนี้ค่ะ ถ้ามีโอกาสปักหมุดมาชิลกันได้เลยนะคะ ที่จังหวัดเลย อยู่ที่เชียงคานค่ะ ที่นี้นะคะเขาจะเปิดให้บริการทุกวันเวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ พบกันใหม่กับ Krukook Channel จะพาไปชมอะไรนั้นติดตามคลิปต่อไปที่น่าสนใจได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ